อ้าว
อ่าเดี๋ยวลองนะลูก
อ่าเดี๋ยวหมอขอกระตกของลูกฟันหน่อยนะลูกนะ
นี่ดูฟันหมอ
อ่าเดี๋ยวค่อยๆนอนนิดนึงนะลูกนะ
นอนไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้อยู่ด้วยครับเดี๋ยวนี้อยู่ด้วย
อ่าแล้วคุณพ่อจับมือน้องไว้นะ
ไม่
ไม่ต้อง
คะ
เจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวนี้
กลัวนะไม่มี
อ่า
อยู่ด้วย
อะไรเจ็บเลยค่ะ
อ่าอ่าได้ไหมลูก
อ้าปากแบบแปรงฟันแปรงฟันแปรงได้ไหม
เหมือนที่พี่เหมือนที่
เก่ง
แปรงฟัน
แปรงค่ะ
มากเลย
เออแปรงฟันแบบนั้นแหละ
หมอนับฟันนิดนึงนะ
เออหมอนับฟันก่อนเดี๋ยวหมอก่อนแปรงฟัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสี่อ่าอ่าได้ไหมลูกอ่าอ่า
โอ้ อ่าเหมือนแปรงฟัน
อ่าอ่ากว้างๆหน่อยลูก
โอเคเก่งมากเลย
เลย เออเหมือนแปรงฟันเลย
อืมฟันน้ำนมไม่มีผุนะคุณแม่ตอนนี้มีทั้งหมดสิบหกซี่เป็นด้าน
โอ้โห โอ
โอ
ล่างแปด้ซี่ด้านบน
้
เก่งมากเลยโอ
แปดซี่ เดี๋ยวหมอ้แปรงฟันให้เดี๋ยวขอเย็นในหนึ่งเกตที่ฟันนิดนึงก่อน ยู เอสอ้าปากโตๆนะลูก
สไปเดอร์แมนอ้าปากเร็ว หมอเจ้าสไปเดอร์แมนเออจัดการ
อ่าอ่าลูกอ่าอ่า โอ้ เขี่ยที่ฟันหน่อยเก่งมาก
เจ้าเหล่าร้ายในฟันโอ้โห
โอ้โห
เลย
น่ารักจังเลยลูก
เด็กๆเก่งเขาเป็นอย่างนี้เนาะ
หมอแนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันวันละครั้งก็ยังดีนะคุณแม่นะก่อนแปรงฟันตอนนอนเพราะว่าเศษอาหารเขาจะชอบติดตาม
ได้ค่ะ
อ๋อ
ซอกฟัน
โอ้หมอแปรงฟันนะ
อ่าอีกรอบนึงนะ